ชาวบ้านในตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองครับก็ทวงคืนที่ดินหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยไปสำรวจแนวเขตทับโฉนดที่ดินนับพันไร่ครับ ก็ทำให้เดือดร้อนสิครับไม่สามารถเข้าไปทำกินในที่ดินของตนเองได้เบื้องต้นยันยื่นข้อเสนอชะลอการรังวัดจนกว่าจะพิสูจน์สิทธิครอบครองถึงที่สุดครับ ที่ศาลาวัดน้ำเป็น หมู่ 6 ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองครับมีตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 6 และหมู่ 7 ตำบลน้ำเป็น 5 คนครับรวมตัวกันถือป้ายข้อความแล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องขอความเป็นธรรมกรณีที่ถูกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปสำรวจแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงแล้วไปทับโฉนดที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยกว่าพันไร่ ส่งผลให้ชาวบ้านเดือดร้อนครับไม่สามารถเข้าไปประกอบอาชีพทำกินในที่ดินของตนเองได้ โดยมีนายวิทยาแต้มพงศ์ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ก็ได้นำชาวบ้านมาเจรจาหาข้อสรุปกับทางอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงโดยมีนายนิทัศน์นุ่นสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกับชาวบ้าน ซึ่งทางด้านของนายวิทยาแต้มพงศ์เนี่ยอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 นะครับเล่าให้ฟังว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ 2556 ครับหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติมีการตรวจสอบแนวเขตใหม่ก็เลยทำให้มีความคลาดเคลื่อนของแนวเขตไปครอบทับโฉนดที่ดินของชาวบ้านหลายแปลงนับพันไร่ ต้องยื่นข้อเรียกร้องกับทางอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงเบื้องต้นได้ข้อสรุปนะครับว่าจะมีการทำบันทึกร่วมกันระหว่างชาวบ้านกับทางอุทยานให้มีการชะลอการรังวัดแนวเขตใหม่ไว้ก่อนเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ยินยอมแล้วก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งแนวเขตใหม่ที่ถูกถ่ายทอดมาก็มีความคลาดเคลื่อนนะครับไม่ตรงกับความเป็นจริงขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเองก็บอกว่าเบื้องต้นก็จะทำการบันทึกการประชุมแล้วก็รับฟังหาแนวทางออกร่วมกันกับชาวบ้านที่เดือดร้อนและจากนั้นก็จะนำเสนอกรมอุทยานแห่งชาติเพื่อที่หาทางออกร่วมกันต่อไปครับ
ปัญหานี้เกิดมาเมื่อพ.ศ.ปี 54นะ54หรือ56ประมาณนี้ที่ทางกรมฟื้นฟูโดยกรมอุทยานสั่งให้ ทางกรมฟื้นฟูเอาแผนที่ของอุทยานเดิมเนี่ย มาถ่ายทอดให้เป็น GPS คือเอาแผนที่เขียนมือสมัยโบราณที่อยู่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมาครอบกับภูมิเทศของกรมแผนที่ทหาร เขาก็เลยถ่ายทอด มาครอบ พอถ่ายทอดมาครอบปั๊บมันก็มีการเลื่อนการถอยการขยับออก
บางแห่งมันก็หดอ่ะบางแห่งมันเพิ่ม
ซึ่ง มีความคลาดเคลื่อนเยอะเพราะฉะนั้นโฉนดหลายแปลง ที่ถูกอุทยานครอบมีโฉนด10 กว่าแปลงอันนี้คือไม่ตรงกับความเป็นจริง